สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ พบกับผมนายเจสันคมนะ เรายังคงอยู่กับคอนเทนต์ของ Union Level ตั้งแต่ 40 ไป 50 กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปที่แล้วเราได้พูดคุยไปแล้วเนาะถึงว่าในช่วง Level 40 ไป 50 เนี่ย เราควรจะต้องโฟกัสฟาร์มอะไรเป็นสำคัญจริงไหมครับ ใครที่ยังไม่ได้แวะไปดูเนี่ยก็สามารถแวะไปดูกันได้เนาะแต่ว่าก็ต้องอย่าลืมนะครับว่าในช่วง Union Level ตั้งแต่ 40 ไป 50 เนี่ยมีอีเวนต์อีกหนึ่งอันนะครับที่ค่อนข้างสำคัญมากๆอีกเหมือนกัน ก็คือตอนที่เรา Union Level ขึ้น 45 นะครับเราจะสามารถแลกอาวุธจากตู้ถาวรที่เป็นอาวุธ 5 ดาวได้ทั้งหมด 1 ชิ้นด้วยกันทุกคน ซึ่งต้องบอกว่าณปัจจุบันนะครับมีอาวุธให้เราได้เลือกทั้งหมด 5 ชิ้นด้วยกันเนาะหลายๆคนก็อาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่า 5 ชิ้นนี้เนี่ยนะครับมีชิ้นไหนบ้างที่เราควรจะต้องแลกมาหรือว่าชิ้นไหนบ้างที่เราไม่ควรจะไปแตะมัน ดังนั้นในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดคุยกันถึงประเด็นนี้กันละกันนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะครับก็อย่ามารอช้ากันเลยดีกว่าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ช่องวอจอไว้แล้วไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าครับมองหาร้านเติมเกมดีๆกันอยู่ใช่ไหมล่ะนี่เลย KOPay ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่สุดสะดวกและยังปลอดภัย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงกว่า 100,000 ราย เติมถูกเติมไวตลอด 24 ชั่วโมง และก็สามารถเติมได้เองผ่านทางเว็บไซต์ของทาง KOPay ได้เลย แล้วต้องบอกเลยว่าปลอดภัยหายห่วงแน่นอน เพราะใช้แค่ UID เพียงอย่างเดียว แถมถ้าใช้โค้ด Justinated เนี่ยยังจะได้ส่วนลดแถมอีกด้วยนะ เติมได้หมดไม่ว่าจะเป็น Genshin หรือว่า Star Rail ก็มีให้พร้อม ลิงก์ของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลย อย่าลืมนะ เป๊คุ้มเป๊ฉลาด ต้อง KOPay ทีเดียวเลยนะ อาวุธชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของ gauntlet นั่นเองเนาะที่มีชื่อว่า Abyss Search นะครับอาวุธชิ้นนี้นะครับก็ออฟรองแจกเป็นเรื่องของค่าพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็ตัว perk อาวุธเองก็มีเรื่องของการแจกค่า Energy Regen หรือว่าค่าฟื้นฟูพลังงานอยู่ที่ 12.8% ใช่ไหมครับแถม perk อาวุธเองก็ยังมีเรื่องของการ buff การโจมตีปกติ แล้วก็การใช้งาน Resonance Skill ด้วย ก็คือถ้าเราใช้งาน Resonance Skill ใช่ไหมครับการโจมตีปกติของเราก็จะแรงขึ้น 10%แต่ว่าในทางตรงข้ามถ้าเราใช้งานการโจมตีปกติแทนเนี่ย Resonance Skill ของเราก็จะแรงขึ้น 10%แทนนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมนะครับอาวุธชิ้นนี้ก็คือเป็นอาวุธที่สเกลตามค่า ATK มีการแจกเรื่องของค่าฟื้นฟูพลังงาน แล้วก็ buff การโจมตีปกติกับการใช้งาน Resonance Skill นั่นเองนะครับซึ่งโดยภาพรวมแล้วต้องบอกว่าตัวละคร Carry นะครับที่เป็น gauntlet ในปัจจุบันเนี่ยนะครับมีอยู่แค่ 2 ตัวเท่านั้น ก็คือจะเป็นในส่วนของยุนวูนะครับแล้วก็อีกตัวละครหนึ่งจะเป็นหลิงหยางเนาะในส่วนของเจนซินเนี่ยโดยภาพรวมแล้วเป็นตัวละคร support ซะมากกว่านะครับดังนั้นการใส่อาวุธประเภทregen พลังงานที่มีออฟลองแจกค่าฟื้นฟูพลังงานได้เยอะหรือว่าอะไรก็ตามที่เป็นการ buff เพื่อนเนี่ยจะคุ้มค่ามากกว่าเรื่องของการใส่ damage ส่วนตัวนะครับก็เลยณปัจจุบันเลยเจียนซินเลยไม่ค่อยมีอาวุธใช้งานมากเท่าไหร่แต่ว่าจะในส่วนของ Abyss Search เนี่ยก็เลยเหมาะกับยุนวูกับในส่วนของหลิงหยางมากกว่านั่นเองเนาะแต่ว่าในส่วนของยุนวูเองเนี่ยนะครับเป็นตัวละครที่ scaling ตามค่า defense ใช่ไหมเด่นในเรื่องของค่าพลังป้องกันมากกว่า ดังนั้นนะครับก็เลยใช้อาวุธชิ้นนี้ได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ คนที่สามารถหยิบไปใช้งานได้จริงๆเลยมีแค่คนเดียวณปัจจุบันเท่านั้นก็คือจะเป็นในส่วนของหลิงหยางนั่นเองนะครับซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าอาวุธชิ้นนี้โดยภาพรวมแล้วแย่เนาะสำหรับใครก็ตามที่ main หลิงหยางเนี่ยต้องบอกว่าอาวุธชิ้นนี้ดีมากๆนะครับเพราะว่า ในส่วนของ damage ส่วนตัวของลินหยางใช่ไหมครับ โดยภาพรวมแล้วนะครับกว่า 30%นะครับมาจากเรื่องของ Basic Attack แล้วก็อีก 20 เกือบ 30%เลยก็จะมาจากในส่วนของ Resonance Skill ด้วย เพราะงั้นนะครับอาวุธชิ้นนี้เลยสามารถ buff ได้อย่างทั่วถึง แล้วก็ตรงตามที่ตัวหลินหยางเขาต้องการนั่นเองเนาะก็เลยเป็นอาวุธชิ้นหนึ่งที่เรียกได้ว่าดีมากๆ ใครก็ตามที่ main หลินหยางเนี่ยนะครับก็สามารถแลกอาวุธชิ้นนี้มาใช้งานได้เลยเนาะอาวุธชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของดาบใหญ่ที่มีชื่อว่า Righteous Laser นั่นเองนะครับอาวุธชิ้นนี้นะครับก็มีออฟลองแจกเป็นเรื่องของ ATK เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็แจก Energy Regen คล้ายๆกับตัวของ Gauntlet เมื่อกี้เลยนะครับเพียงแต่ว่าเรื่องของการ buff เนี่ยจะแตกต่างออกไป อย่างตัวของ Gauntlet เองจะเป็นการ buff การโจมตีปกติแล้วก็ Resonance Skill ใช่ไหมส่วนดาบใหญ่ชิ้นนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการ buff damage ไม้ตายแทน โดยที่ว่าเงื่อนไขก็คือเราต้องใช้งาน Resonance Skill บ่อยๆนะครับใช้งาน 3 ครั้งปุ๊บ damage ไม้ตายของเราจะแรงขึ้น 21% เป็นเวลา 12 วินาทีนั่นเอง เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วนะครับอาวุธชิ้นนี้ก็เลยเหมาะกับตัวละคร Carry DPS ที่เป็นตัวละครดาบใหญ่เนาะซึ่งณปัจจุบันเนี่ยมี 3 ตัวละครด้วยกันก็คือจะเป็นจี้หยานคาคาโร่แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นเตาชินะครับแต่ว่าเตาชิคล้ายๆกับตัวของยุนวูเลยก็คือเป็นตัวละครที่สเกลตามค่า defense นะครับอาวุธชิ้นนี้ก็เลยไม่ได้เหมาะมาก เพราะงั้นคนที่สามารถใช้งานได้จริงๆเนี่ยก็จะมี 2 คนด้วยกันก็คือจี้หยานกับอีกคนหนึ่งจะเป็นคาคาโร่นั่นเองเนาะซึ่งถามว่าดีแค่ไหนเนี่ยนะครับก็จะเป็นไปตามตารางที่ทุกคนเห็นอยู่ณตรงนี้เลยนะครับก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของจี้หยานเองเนี่ย Verdant Smith ซึ่งเป็นอาวุธประจำตัวของจี้หยานเนี่ยแรงกว่าอาวุธชิ้นนี้เกือบ 20%กันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าแรงฉีกมากๆนะครับส่วนตัวของคาคาโร่เองเนี่ยอาวุธชิ้นนี้เรียกได้ว่าเป็น best in slot ก็คือเป็นอาวุธอันดับหนึ่งของตัวละครนะครับเพียงแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วแรงต่างจากตัวของ Verdant Smith ไม่ได้มากขนาดนั้น เพราะงั้นนะครับโดยภาพรวมแล้วอาวุธชิ้นนี้ก็เลยเหมาะกับคนที่ไม่ได้เปิดประจำตัวของจี้หยาน แล้วก็เล่นในส่วนของคาคาโร่แล้วก็จี้หยานอยู่นั่นเองนะครับเพราะว่าแน่นอนนะครับว่าสำหรับคนที่เล่น 2 ตัวละครนี้เนี่ย Verdant Smith เป็นอาวุธที่ดีที่สุดสำหรับตัวละครพวกนี้นะครับสำหรับจี้หยานอันนี้ชัดเจนใช่ไหมครับเพราะว่าแรงกว่า 20%ส่วนตัวของคาคาโร่เองนะครับต่อให้อาวุธชิ้นนี้ผล cal ออกมาจะแรงกว่านิดหน่อยก็จริงแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วแรงฉีกกว่ากันไม่ได้มากนะครับแล้วก็ถ้าทุกคนลองมาดูในส่วนของเงื่อนไขการใช้งานอาวุธชิ้นนี้ด้วยเนี่ยทุกคนจะเห็นนะครับว่าเราต้องใช้งาน Resonance Skill อย่างต่อเนื่องนะครับเราถึงจะได้ buff อย่างครบถ้วนเนาะเราต้องกดถึง 3 ครั้งด้วยการ Resonance Skill ของเราถึงจะสามารถ buff damage ulti ได้ถึง 21%ถ้าเรากดแค่ครั้งเดียวหรือว่าไม่กดเลยเนี่ยอาวุธชิ้นนี้ก็เรียกได้ว่าไม่สามารถ buff อะไรกับตัวของคาคาโร่ได้เลยจริงไหมเพราะงั้นก็เลยกลายเป็นว่าเป็นอาวุธชิ้นหนึ่งนะครับที่เงื่อนไขการใช้งานถือว่าค่อนข้างลำบากอยู่ประมาณนึงเพราะว่าเราต้อง spam skill ต่อสู้เยอะนะครับกว่าที่เราจะกด ulti ของคาคาโร่ได้อะไรแบบนี้เรียกได้ว่า buff ของเพื่อนร่วมทีมที่เราสั่งสมมาบางทีแล้วอาจจะหมดไปก่อนก็ได้จริงไหมดังนั้นก็เลยเป็นอาวุธที่โดยภาพรวมแล้วไม่ได้ดีขนาดนั้นนั่นเองนะครับอาวุธต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ Rectifier เนาะที่มีชื่อว่า Cosmic Ripple นะครับอาวุธชิ้นนี้นะครับออฟรองแจกเป็นเรื่องของ ATK เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ตัว perk อาวุธเองก็เป็นเรื่องของค่าฟื้นฟูพลังงานนะครับแล้วก็มีการ buff Basic Attack หรือว่าการโจมตีปกติให้แรงมากขึ้นด้วย เงื่อนไขก็คือถ้าเราทำการโจมตีปกติไปเรื่อยๆใช่ไหมครับการโจมตีปกติในครั้งต่อๆไปก็จะมี damage ที่เพิ่มมากขึ้น โดยเพิ่มได้สูงสุดอยู่ที่ 16%นั่นเองนะครับอาวุธชิ้นนี้นะครับก็เลยเหมาะกับตัวละคร Carry Rectifier นะครับซึ่งณปัจจุบันจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 ตัวละครด้วยกัน ก็คือจะมี Encore แล้วก็ yinlin นั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับถามว่าอาวุธชิ้นนี้อย่างตัวของ Cosmic Ripple เนี่ยดีสำหรับ 2 ตัวละครนี้มากแค่ไหนเนี่ยก็จะเป็นไปตามตารางที่ทุกคนเห็นอยู่ณตรงนี้เลยนะครับ ทุกคนก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของ Cosmic Ripple นะครับถ้าเทียบกับตัวของ Sting Master ซึ่งเป็นอาวุธประจำตัวของ yinlin แล้วเนี่ยนะครับอาวุธประจำตัว yinlin แรงกว่ามากนะครับกว่า 20%กันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของ Encore หรือว่าในส่วนของ yinlin ก็ตามนะครับในส่วนของ Encore ถึงแม้ว่าตัว Encore เองจะเป็นตัวละครที่เล่นกับเรื่องของการโจมตีปกติใช่ไหมซึ่ง Cosmic Ripple ดูจะ buff ได้ดี แต่ว่าก็ต้องอย่าลืมด้วยว่า Encore เนี่ยเป็นตัวละครที่ มี damage จาก part อื่นนะครับซึ่งสำคัญเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของ Resonance Skill ใช่ไหมครับหรือว่าการชาร์จโจมตีก็ตาม พวกนั้นเนี่ยก็มี Component Damage ที่ค่อนข้างเยอะเนาะดังนั้นนะครับการที่ Sting Master แจกเป็นเรื่องของ Cri Rate ATK แล้วก็ Damage Bonus เพิ่มเติม ก็เลยทำให้ทุกภาคส่วนเนาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการโจมตีปกติ Resonance Skill หรือแม้แต่การชาร์จโจมตีเนี่ยแรงขึ้นทั้งหมดไม่ได้แรงแค่เฉพาะการโจมตีปกติแค่อย่างเดียวนะครับส่วนในส่วนของyinlin เองนะครับตัวละครนี้ไม่ได้เล่นกับเรื่องของการโจมตีปกติอยู่แล้วเนาะหลักๆแล้ว damage ของเขาจะมาจากในส่วนของ Resonance Skill Damage Ulti หรือว่าจะเป็นในส่วนของการชาร์จโจมตีก็ตามนะครับเพราะงั้นนะครับ Cosmic Ripple ก็เลยไม่ได้เหมาะกับเขาอยู่แล้วเนาะดังนั้นนะครับอาวุธชิ้นนี้นะครับพอจอก็เลยแนะนำว่าไม่ควรแลกสักเท่าไหร่นะครับถ้าใคร main Encore หรือว่า yinlin เนี่ยนะครับพอจอแนะนำว่าเปิดประจำตัวค่อนข้างจะคุ้มค่ามากกว่าเนาะแล้วก็ต้องบอกว่าในแง่ของการเสียเพชรก็คุ้มค่าประมาณนึงด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าตู้อาวุธเองใช่ไหมครับของเกม Wuthering Waves เนี่ยมันการันตีเนาะถ้าได้ทองปุ๊บก็คือได้อาวุธแน่นอนนะครับไม่มีการหลุด rate ใช่ไหมแถมตัวอาวุธเองก็ยังสามารถสลับใช้งานได้ด้วยใช่ไหมครับอย่างในส่วนของ Endgame Content ที่เป็น Tower ใช่ไหมครับเราก็สามารถเล่น yinlin ห้องนึงแล้วก็สามารถสลับเอาตัวของอาวุธSting Master มาให้ Encore ใช้อีกห้องหนึ่งได้อะไรแบบนี้เพราะงั้นก็เติมไปเลยก็อาจจะคุ้มค่ามากกว่าอะไรแบบนี้ส่วนว่าใครนะครับที่ไม่อยากจะมานั่งเติมเพื่อเปิดอาวุธอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับก็พอจอก็อาจจะไม่ได้แนะนำให้แลกในส่วนของCosmic Ripple มาใช้งานอยู่ดีเนาะเหตุผลเป็นเพราะว่าถ้าทุกคนลองดูในส่วนของเปอร์เซ็นต์ damage ใช่ไหมครับก็จะเห็นว่า Cosmic Ripple กับอาวุธ4ดาวเนี่ยโดยภาพรวมแล้วแรงใกล้ๆกันจริงไหมเพราะงั้นก็เลือกใช้อาวุธ4ดาวไปดีกว่าใช่ไหมครับแล้วก็เก็บสิทธิ์ในการแลกอาวุธ5ดาวตรงนี้ไปแลกอาวุธชิ้นอื่นโดยให้ที่มันมีประโยชน์มากกว่าอาจจะคุ้มค่ามากกว่านั่นเองเนาะอาวุธชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ pistol หรือว่าปืนเล็กนั่นเองเนาะที่มีชื่อว่า Static Mist นะครับอาวุธชิ้นนี้นะครับก็มีเรื่องของการแจก cri rate ให้กับเรา แล้วก็ perk อาวุธนะครับก็มีการแจกค่าอัตราฟื้นฟูพลังงาน พร้อมกับมีความสามารถในการ buff เพื่อนร่วมทีมคนต่อไปที่สลับเข้ามาด้วยนะครับกล่าวคือถ้าเราใช้งาน Outro Skill นะครับตัวละครตัวต่อไปที่สลับเข้ามาเนี่ยก็จะได้ ATK เพิ่มขึ้น 10%เป็นเวลา 14 วินาทีด้วย เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วก็เลยถือเป็นอาวุธ support ที่ค่อนข้าง value สูงมากๆเลยเนาะมีความสามารถในการทำให้ตัวละคร support ที่ถือนะครับมี damage ส่วนตัวที่ดีขึ้น จากการแจก cri rate เพิ่มเติมใช่ไหมมี Energy Regen ทำให้ตัวละคร support เก็บ ulti ได้ง่าย แล้วก็แถมยังมี buff นะครับทำให้ตัวละครตัวต่อไปเนี่ยมี damage ที่แรงมากขึ้นด้วย เพราะงั้นก็เลยเหมาะกับการใช้งานกับตัวละคร support มากๆ เพียงแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยตัวละคร support ที่สามารถหยิบอาวุธชิ้นนี้ไปใช้งานได้เนี่ยมีอยู่แค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นทุกคน ก็คือจะมีในส่วนของ Modify แล้วก็ Aalto ใช่ไหมแต่ว่านะครับด้วยความที่ 2 ตัวละครตัวนี้เนาะไม่ว่าจะเป็น Modify หรือว่า Aalto เนี่ยมีตัวละคร carry ที่สามารถไป support ได้ตัวเดียวกันก็คือในส่วนของจี้หยานนะครับแล้วก็ Modify support ได้ดีกว่า Aalto ใช่ไหมก็เลยทำให้value ของปืนชิ้นนี้นะครับณปัจจุบันมีอยู่แค่ที่เดียวเลยก็คือการหยิบไปใส่งานให้กับตัวของ Modify เท่านั้นนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าโดยภาพรวมแล้วเป็นปืนที่ดีนั่นแหละเพียงแต่ว่า ยังหาที่ใช้งานได้ยากอยู่ในปัจจุบันเนาะโอเคแหละโดยภาพรวมแล้วอาจจะใช้งานได้อีกคนนึงนะครับก็คือจะมีในส่วนของชิเซียนะครับก็ชิเซียก็ได้ประโยชน์จากเรื่องของ cri rate เพิ่มเติมใช่ไหมครับแล้วก็ได้ในส่วนของ Energy Regen ทำให้กด ulti ได้บ่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่า Outro Skill เนี่ยชิเซียไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์เนาะเพราะว่าเราไม่ค่อยเอาชิเซียไป support ใครสักเท่าไหร่จริงไหมครับส่วนใหญ่แล้วเราจะชอบเล่นชิเซียในแง่ของตัวละคร DPS หลักในทีมซะมากกว่าจริงไหมดังนั้นหมายความว่าถ้าในอนาคตนะครับมีอาวุธที่เป็น pistol ที่เป็น limited 5ดาวอันใหม่มาที่เน้นในเรื่องของ damage ส่วนตัวมากขึ้นใช่ไหมครับชิเซียก็จะหันไปใช้อาวุธชิ้นนั้นแทนนั่นเองเนาะเพราะงั้นก็เลยกลายเป็นว่าอาวุธชิ้นนี้ก็โดยภาพรวมแล้วเนี่ยก็เลยจะเหมาะกับตัวละคร support อย่างตัวของ Modify มากกว่านะครับก็คือดีนั่นแหละเพียงแต่ว่าณปัจจุบันยังหาที่ใช้งานได้ยากอยู่นั่นเองเนาะสุดท้ายแล้วนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของดาบเล็กที่มีชื่อว่า Amulet of Genesis นะครับอาวุธชิ้นนี้นะครับออฟรองแจกไปเรื่องของค่า cri rate เนาะแล้วก็ perk อาวุธนะครับมีการแจกค่าฟื้นฟูพลังงานให้กับเรา แล้วก็แจก ATK เปอร์เซ็นต์ให้กับเราเพิ่มเติมด้วยเมื่อเราใช้งาน Resonance Skill นั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าดาบชิ้นนี้มี value ที่สูงมากๆจริงๆเนาะเหตุผลเป็นเพราะว่าในเกม Wuthering Waves ณปัจจุบันเนี่ยนะครับตัวละครดาบเล็กมันมีเยอะมากๆจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของ MC ทั้งในส่วนของธาตุแสงแล้วก็ธาตุมืดใช่ไหมครับหรือว่าทั้งในส่วนของซานหัวแดนจินหรือว่าใครจะเล่นในส่วนของอย่างๆที่เป็นตัวละคร carry หลักในทีม ทุกคนก็สามารถหยิบในส่วนของ Amulet of Genesis เนี่ยไปใช้งานได้อีกเหมือนกันนั่นเองเนาะซึ่งนะครับถ้าทุกคนลองดูในส่วนของตาราง damage นะครับซึ่งอันนี้จะเป็นของMC ธาตุมืดนะครับทุกคนจะเห็นเนาะว่าดาบเล่มนี้นะครับ Amulet of Genesis เนี่ยแรงกว่าอาวุธ4ดาวหลายๆชิ้น ซึ่งรวมถึง BP ขัด 5 ด้วยเนาะกว่า 10%กันเลยทีเดียวนะครับซึ่งการที่อาวุธสายฟรีนั้นแรงกว่าอาวุธที่เราจำเป็นต้องเติม BP กว่า 3-5 เดือน เพื่อให้ได้มันมาเนี่ยโดยภาพรวมแล้วมันก็เรียกได้ว่าดีมากๆเลยจริงไหมเพราะเราไม่จำเป็นต้องเสียตังค์สักบาทจริงไหมครับเพราะงั้นก็เลยเป็นอาวุธชิ้นหนึ่งเนาะที่พอจอค่อนข้างแนะนำให้แลกมากๆในกรณีที่เราเนี่ยไม่รู้ว่าจะแลกอาวุธชิ้นไหนมาใช้งานนั่นเองนะครับจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนะครับพอจอก็ขออนุญาตสรุปมาเป็นในส่วนของตารางให้ทุกคนเข้าใจกันง่ายขึ้นตามนี้เลยละกันนะครับก็คืออาวุธที่พอจอค่อนข้างแนะนำให้เราแลกกันมากที่สุดเนี่ยก็จะมีด้วยกันทั้งหมด2อันด้วยกัน ก็คือจะเป็นดาบเล็กนะครับแล้วก็ปืนเนาะสองอาวุธชิ้นนี้นะครับต้องบอกว่า perk อาวุธดีทั้งคู่นะครับเพียงแต่ว่าดาบเล็กเนี่ยมีคนใช้งานได้เยอะกว่าในปัจจุบันนะครับก็ถ้าเป็นไปได้ก็แลกดาบเล็กมาละกัน แต่ว่าถ้าใครมีดาบเล็กดีๆอยู่แล้วนะครับก็อาจจะแลกปืนมาใช้งานก็ได้นะครับส่วนที่เหลือนะครับอันนี้ก็จะค่อนข้างขึ้นกับกรณีเนาะอย่างในส่วนของหลิงหยางเองนะครับก็คือใคร main หลิงหยางนะครับแน่นอนว่าอาวุธชิ้นนี้ดีสุดแล้วก็สามารถแลกมาใช้งานได้เลยนะครับส่วนใครไม่ได้ main หลิงหยางก็อย่าไปหาแลกเนาะเพราะว่าหาคนใช้งานได้ลำบากมากๆส่วนในส่วนของRectifier แล้วก็ในส่วนของ Broad Blade ใช่ไหมครับที่เป็นดาบใหญ่เนี่ยต้องบอกว่าณปัจจุบันมันมีดาบประจำตัวของตัวละครโผล่มาแล้ว ซึ่งประจำตัวเนี่ยค่อนข้างจะดีกว่าอาวุธพวกนี้อยู่พอสมควรเหมือนกันเพราะงั้นก็กลายเป็นว่าการเปิดประจำตัวเลยค่อนข้างจะคุ้มค่ามากกว่านั่นเองนะครับเพราะงั้นโดยสรุปเนี่ยก็จะประมาณนี้แต่อย่างไรก็ดีนะครับเรื่องของ value ของอาวุธต่างๆที่เราพูดคุยกันเนี่ยนะครับก็อย่าลืมดูในเรื่องของ ID ของตัวเองกันด้วยละกันเนาะถึงผมจะบอกว่าดาบเล็กเป็นอาวุธที่ดีมากๆใช่ไหมครับแต่ว่าแล้วก็ณปัจจุบันมีคนที่ค่อนข้างใช้งานได้เยอะ แต่ว่าถ้าใน ID ของเราไม่ได้เล่นตัวละครดาบเล็กเลยโลเวอร์ก็ไม่ได้ปั้นใช่ไหมครับซานหัวก็ไม่ได้ปั้นแดนจินก็ไม่ได้ปั้นอาวุธชิ้นนี้โดยภาพรวมแล้วก็จะไม่ได้มี value อะไรจริงไหมถ้าทุกคนเปิดในส่วนของคาคาโร่มาเปิดในส่วนของ yinlin มา ยังไงซะอาวุธประเภทนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Rectifier หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Broadblade ก็ต้องมี value ที่ดีกว่าอยู่แล้วจริงไหมเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่เราเล่นจริงไหมครับเพราะงั้นนะครับก็อันนี้เป็นแค่ความเห็นเฉยๆละกันในแง่ของการที่ว่าเผื่อใครหลายๆคนอาจจะยังนึกไม่ออกเนาะว่าจะแลกอาวุธชิ้นไหนมาใช้งานก็เอาความเห็นพอจอไปละกันนะครับแต่ยังไงซะอย่าลืมดู ID ของตัวเองแล้วก็เลือกให้เหมาะสมด้วยละกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้เนาะส่วนว่าในคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็ฝากติดตามด้วยละกันนะครับคลิปนี้พอจอขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยละกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะเวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนละกันครับ